สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน วันนี้ก็กลับมาพบกับเต่าทองส่อง Trend ในช่วงข่าว hot ข่าวหวยกันอีกครั้งหนึ่งก่อนหนึ่งก็อยากจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ พิมพ์เข้ามาให้แก่ทางช่องเต่าทองส่อง Trend นะครับ สำหรับวันนี้นั้นจะนำเสนอข่าวเกี่ยวกับพิธีบวงสรวงกุมารสมบัติ แห่งวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐมนะครับ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกเจ็ด ที่ผ่านมานี้ ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่วัดไผ่ล้อม อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนั้น พระครูปลัดสิทธิวัฒน์หรือหลวงพี่น้ำฝนคนดัง เจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ได้ประกอบพิธีบวงสรวงกุมารสมบัติ ซึ่งเป็นกุมารทองคู่บุญของหลวงพ่อภูอัตตรักโขเกจิดังแห่งจังหวัดนครปฐม ที่อยู่กันมาตั้งแต่สมัยท่านยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งการบวงสรวงครั้งนี้นั้นถือเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปีนะครับหลังจากที่หลวงพ่อภูได้มรณภาพไป ก็ไม่เคยมีการบวงสรวงเลยแม้แต่ครั้งเดียว จากปรากฏการณ์ที่กุมารสมบัติได้แสดงปาฏิหาริย์เรื่องเหลือเชื่อไว้หลายๆอย่าง ให้แก่บรรดาสาธุชนและก็บรรดาศิษยานุศิษย์ ประสบผลสำเร็จได้โชคลาภกันอย่างมากมาย นั่นเองที่เป็นสาเหตุให้สาธุชนและก็ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย มักจะเดินทางมาขอโชคขอลาภกันมากมาย รวมทั้งยังนำเครื่องเซ่นไหว้และก็เครื่องแก้บนต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถเด็กไฟฟ้า จักรยานถีบทั้งคันเล็กคันใหญ่หุ่นกุมารเสื้อผ้า ชุดแก้วแหวนเงินทองน้ำแดง มาวางเต็มพื้นที่นะครับ ทำให้สถานที่รองรับสาธุชนนั้นไม่เพียงพอ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ โดยปกติแล้วเมื่อถึงเวลา สิบเก้านาฬิกาศาลาของหลวงพ่อภูนั้นจะถูกปิดลง ทำให้คนที่มาขอโชคขอลาภในช่วงเวลากลางคืนไม่สามารถเข้าไปไหว้ขอพรได้ แต่เมื่อโยกย้ายมาอยู่ที่ด้านหน้าศาลาแล้ว สาธุชนที่เลื่อมใสก็สามารถมากราบไหว้ขอโชคขอลาภได้ตลอดจนถึงเที่ยงคืนของทุกวัน สำหรับการโยกย้ายและก็บวงสรวงกุมารสมบัติในครั้งนี้นั้น หลวงพี่น้ำฝนได้จัดพิธีการอย่างยิ่งใหญ่ เพราะเป็นเวลาถึง สิบเก้า ปีแล้วที่ยังไม่เคยมีการบวงสรวงหลังจากที่หลวงพ่อภูท่านได้ละสังขารไป โดยพิธีบวงสรวงใหญ่ในครั้งนี้เป็นการระดมพลคนรักกุมารสมบัติมาร่วมพิธีกันอย่างมากมาย โดยบริเวณลานด้านหน้าที่มีการจัดพิธีนั้นมีการตั้งโต๊ะบวงสรวง มีการเซ่นเครื่องไหว้มากมาย เชิญพราหมณ์และก็กล่าวโองการเชิญเทพเทวดาพญายม และก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อีกทั้งยังถือโอกาสบอกกล่าวต่อหลวงพ่อภูให้ได้รับรู้รับทราบกันอีกด้วยนะครับ โดยถือเอาฤกษ์มงคลเพชรฤกษ์ในเวลา สิบเก้านาฬิกากับอีกหนึ่งนาที ในพิธีนั้นยังมีการแสดงละครลำโบราณอีกสามชุด เพื่อถวายแก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็กุมารสมบัติ มีเหล่าบรรดาแฟนคลับของกุมารสมบัติที่มาร่วมพิธี และก็ศิษยานุศิษย์ ที่เคยเช่ากุมารสมบัติของทางวัดไผ่ล้อมไปบูชาแล้ว ก็ถือโอกาสได้ยกกุมารที่เช่าไปมาเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย บางรายก็ยกน้ำแดงมาถวายให้ด้วยจำนวนมาก เสมือนเป็นการเสริมบารมีและก็พุทธานุภาพพลังให้แก่กุมารสมบัติ เพื่อส่งเสริมในเรื่องโชคลาภ หน้าที่การงาน ธุรกิจความรุ่งเรืองตามความเชื่อของแต่ละบุคคล ทางด้านหลวงพี่น้ำฝนนั้น ได้เผยถึงประวัติของกุมารสมบัติให้แก่นักข่าวฟังว่า เมื่อครั้งในอดีตหลวงพ่อภูอดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อม ท่านได้เดินทางไปเป็นพระคู่สวดที่จังหวัดสุพรรณบุรี และจากการเดินทางครั้งนั้น ทำให้ท่านได้นำกุมารทองติดมือกลับมาที่วัดด้วย เป็นกุมารทองขนาดองค์ใหญ่เนื้อโลหะสำริด มีฐานกว้างขนาดเก้านิ้ว มีความสูงสิบห้านิ้ว หลวงพ่อพูนท่านจึงได้นำมาตั้งไว้ที่กุฏิของท่าน และก็ตั้งชื่อให้ว่ากุมารทองสมบัติ ซึ่งก็นับเป็นกุมารทององค์เก่าแก่องค์แรกและก็องค์เดียวของหลวงพ่อภู หลังจากนำกุมารทองสมบัติมาตั้งไว้ที่วัดไผ่ล้อมแล้ว กุมารได้แสดงอิทธิฤทธิ์ออกช่วยเหลือผู้คนและก็ญาติโยมสาธุชนที่เดินทางมาขอพรโดยตลอด ชาวบ้านจึงมีความเชื่อที่ว่าหากใครได้บูชาหรือกราบไหว้กุมารสมบัติแล้ว จะสามารถบันดาลโชคลาภให้เงินให้ทองไหลมาเทมารวมถึงกิจการค้าขายก็เจริญเติบโตอีกด้วย หลวงพี่น้ำฝนยังเปรียบกุมารสมบัติอีกว่าถือเป็นพี่ใหญ่ของวัดไผ่ล้อมโดยแท้จริง โดยกุมารนั้นได้ช่วยหาเงินเข้าวัดและก็สาธารณสงเคราะห์อีกมากมาย วัดไผ่ล้อมที่สามารถพัฒนาได้จนทุกวันนี้นั้นส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะกุมารสมบัติ การที่ได้โยกย้ายสถานที่ให้สาธุชนได้กราบไหว้กันตลอดทั้งคืนแล้ว ยังได้มีการบวงสรวงและก็ขอหลวงพ่อภูมาไว้ในที่ที่เหมาะสมทางด้านหน้า ซึ่งโอโถงและก็ยังกว้างขวาง มีพื้นที่วางสิ่งของที่มาแก้บนได้อย่างเต็มที่ หลวงพี่น้ำฝนจึงถือโอกาสจัดงานขึ้นในวันนี้ ถือว่าเป็นงานวันรวมพลคนรักกุมารสมบัติกันเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามนะครับ ในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้บรรดาศิษยานุศิษย์และก็สาวกของกุมารสมบัติ รวมถึงบรรดานักเสี่ยงโชคต่างๆ ก็จับจ้องไปที่หางประทัดที่จุดระหว่างพิธีบวงสรวง เพื่อบอกกล่าวต่อหลวงพ่อภูกว่า หนึ่งหมื่น นัด หลังสิ้นเสียงนะครับ ต่างวิ่งไปดูเลขหางประทัด ปรากฏว่าได้หมายเลข ห้าแปด และก็ หนึ่งเก้าสาม แต่ก็ยังมีนักเสี่ยงโชคหลายคนที่ยังนำเลข หนึ่งเก้า ซึ่งเป็นปีที่บวงสรวงครั้งแรก หลังหลวงพ่อภูละสังขารไป นำมาไว้เป็นเลขเด็ด เพื่อซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนาที่จะถึงนี้อีกด้วย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข่าวพิธีบวงสรวงกุมารสมบัติแห่งวัดไผ่ล้อมจังหวัดนครปฐม ขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้อยู่นะครับ จงมีโชคมีชัยนะครับในวันที่หนึ่งมิถุนายนที่จะมาถึงนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ